ถืกซานดังนะครับแฟนมวยไม่โดนได้ไงเนี่ยผมก็ว่ามันโดนอยู่นะครับขุนศึกเล็กออกมาตอบข้อสงสัยแฟนมวยบางส่วนครับที่เขาบอกว่ายืนยันศอกที่ใช้เผด็จศึกหาญในไฟล่าสุดเนี่ยโดนจริงแท้แน่นอนครับก็ถือว่าเป็นควันหลงหลังจบศึกมวยไทยพันธมิตรแหละครับเมื่อวันจันทร์ที่ 11 กันยายนที่ผ่านมาซึ่งหนึ่งในคู่ที่น่าสนใจคือการชิงแชมป์รุ่นแบนตัมเวทประเทศไทยครับระหว่างขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนกับหาญเพชรเกียรติเพชรผลปรากฏว่าขุนศึกเล็กครับก็ยังร้อนแรงไม่หยุดฟันศอกเอาชนะหาญไปได้สำเร็จในยกที่ 2 พร้อมกับเพิ่มสถิติไร้พ่ายเป็นไฟที่ 38 ติดต่อกันครับแต่อย่างไรก็ตามครับกลับมีแฟนมวยที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับแฟนมวยโซเชียลบางส่วนก็ตั้งข้อสงสัยว่าจังหวะดังกล่าวหาญโดนฟันศอกจริงหรือไม่นอกจากนั้นนะครับก็เหมือนว่าภาพช้าเนี่ยจะดูเหมือนว่าไม่โดนแค่เฉียวๆเท่านั้นทำให้ล่าสุดขุนศึกเล็กเองก็ต้องออกมาการันตีด้วยตัวเองบอกว่า จังหวะฟันศอกโดนจริงเต็มๆนะครับบอกว่าโดนอย่างแน่นอนศอกนี้โดนนะครับดูเหมือนว่าเฉียวๆแต่ผมฟันไปเฉือนแล้วก็มั่นใจว่าลงแน่ก็อยากให้แฟนมวยนะครับดูจากภาพช้าการันตีกันครับว่าโดนไม่โดนจริงๆผมมองว่าลูกนี้ก็โดนเลยครับโดนจมูกจังๆเลยแล้วหาญก็สะบั้นสะดุ้งไปเหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยพอสมควรนะครับจังหวะฟันผ่านๆแบบนี้นะทำให้ช็อตทำให้สะดุ้งได้เลยนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าจะมึนด้วยเพราะว่าเหมือนจะลุกขึ้นมารอบแรกครับแต่ว่าก็ล้มลงไปอีกสำหรับหาญถ้าหากว่าเป็นศอกบลูทูธหาญคงไม่กล้าพาแฟนมวยครับเป็นแฟนชาวบ้านและก็ญาติพี่น้องตามมาเชียร์เพื่อหวังแชมป์เส้นนี้ถึง 20-30 คนเลยครับ ก็เป็นกำลังใจให้คนแพ้ครับยินดีกับคนชนะมีน้ำใจเป็นนักกีฬาแฟนมวยคิดว่าโดนหรือไม่ครับก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับหลังจากที่ดูภาพช้าตรงนี้ไปแล้วครับพอกันไม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุขทุกคนเจอกันคลิปต่อไปครับ